สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มภาษาพิมพ์ใน keyboard นะครับ การเพิ่มภาษาคือการที่ให้ keyboard ที่เราพิมพ์สามารถพิมพ์ภาษาอื่น ๆ ได้ หรือตอนที่เราลง Windows ใหม่ ๆ อาจจะมีแค่ภาษาเดียว เราก็สามารถเพิ่มให้พิมพ์หลายภาษาได้ครับ เรามาเริ่มวิธีการเพิ่มภาษาใน keyboard กันเลยครับ คลิกที่ Start คลิกที่ Setting คลิก Time and Language คลิก Language and Region หน้านี้เป็นหน้าที่เราใช้เพิ่มภาษานะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามี 2 ภาษา คือภาษาไทยและอังกฤษ เราจะเพิ่มอีกภาษานะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเพิ่มภาษาจีนครับ วิธีการเพิ่มภาษาก็คือ คลิกที่ Add a Language ตรงนี้นะครับ หน้านี้เราสามารถเลือกภาษาที่เราต้องการ add ได้ มีให้เลือกหลายภาษามาก ในนี้ผมจะเลือกภาษาจีนนะครับ เราพิมพ์ CHIN ก็จะขึ้นภาษาจีนมาให้เราเลือก เราเลือกภาษาจีนอันนี้นะครับ แล้วกด Next ในหน้านี้ถ้าเราเลือกแค่พิมพ์ข้อความภาษาอย่างเดียว เราเลือกที่ Language Pack ตัวอื่นเราไม่ต้องเลือกนะครับ ให้ติ๊กออก คลิก Install ให้รอจนเสร็จนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีที่ต้องดาวน์โหลด 2 อันนะครับ คือ Language Pack กับ Basic ให้โหลด 2 ตัวนี้นะครับ หลังจากเสร็จแล้ว สังเกตได้ว่าจะมีภาษาที่เรา add ขึ้นมา ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามี 3 ภาษาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มภาษาอื่น ก็สามารถทำได้ตามขั้นตอนที่ยกตัวอย่างได้เลยครับสำหรับขั้นตอนในการเอาภาษาที่เพิ่มไปออกนั้น สามารถทำได้ง่ายมาก โดยการคลิกที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือก remove ตรงนี้จะถามว่า คุณต้องการลบภาษาที่เราเลือกที่จะลบออกใช่ไหม กด Yes จะเห็นได้ว่าภาษาที่เราเลือกลบออกแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากมีคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ